สวัสดีครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องวันเสาร์นะครับ พามาเบิงงัวงามนะครับ พี่น้อง นี่นะครับโซนงัวงามนะครับ หัวโล้นนะครับ แดงๆสีดีๆเลยนะครับนี่ สีดีบักคักนะครับ จักบาทนะครับไอ้
เปิดไว้39ครับ
39,000 บาทนะครับ พี่น้อง เป็นงัวสาวบ่ครับ นี่นะครับงัวสาว จะให้เบิ่งรอบๆนะพี่น้องงัวน่ะจะเป็นงัวขังคอกนะครับ สังเกตได้จากเล็บนะครับ พี่น้อง บ่ค่อยได้ย่างนะครับ 39,000 บาทนะครับ ใหญ่หนาดีนะครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้ 38,000นะครับ พี่น้อง ให้เบิ่งงัวก่อนนะครับ F1 นะครับตัวนี้ F1 นะครับ HS บวกนะครับ645นะครับ TF มาแล้วนะพี่น้อง ฝากเบอร์โทรเลยครับอ้าย เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
ครับ
เบอร์โทรผมบ่
ครับ
081ครับผม
081ครับ
535
535
0058ครับ
0058นะครับห้อยยังครับ
ห้อยเปิ้ลครับผม
ห้อยเปิ้ลนะครับ นี่หาผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในขอบคุณครับ พามาเบิ่งแม่ลูกหนาๆใหญ่ๆนะพี่น้อง นี่ ลูกชาย KF31 นะครับ กับแม่ใหญ่ๆนะครับ โอ้แม่ใหญ่ดีนะครับพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลยนะครับ แม่นี่ กับลูกชายหนาคักนะครับ หนาลึกนะครับพี่น้องหลังตรงดี ขาดี เปิดไว้เท่าไหร่ครับ 85,000 บาทนะครับ พี่น้อง ลูกไส้ตัวไหนครับ
เคครับ
KF31 ป่ะครับอ๋อ ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสองนะครับแม่ผสมไปครับ
บ่ครับแม่ท้องว่าง
อ๋อแม่ท้องว่างนะครับลูกเขาก็น่าจะ น้อยๆอยู่นะครับนี่ น่าจะบ่หลายเดือนนะครับ 85,000 บาทนะครับพี่น้อง โอ้ ผมไปเบื้องหน้า นี่นะครับ สูงน่าจะ150บวกลบได้นะครับพี่น้อง ใหญ่คักนะครับ ลูกยางรอนะครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
065
065
892
892
0956
0956นะครับห้อยยังครับผม
ห้อยเนียมครับ
ห้อยเนมนะครับ สนใจก็ลอง โทรมานะพี่น้อง โอ้
ว่าเพื่อนโลกมันได้ขายสามตัวนี่ เอาโลกว่าเสียบสามตัวแล้วได้ขายโลกสามตัวเหรอ
แม่บอกไงนะครับ ตัวนี้ก็ หนางามนะครับ ให้เบิ่งแม่ข้างหลังอีกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
ไม่หรอกว่า
ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็น่าจะ150บวกนะครับนี่150บวกได้นะครับนี่
คนเคยซื้องามก็ซื้องามมันก็หรอกว่ามีงามบ่ได้ดอก
คึกคักนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ถามให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
มันได้ห้ามมันลุกกับลุกกัน บาดแล้วมันลบเนี่ยมันลบ
นี่นะครับ
ลบง่ายเพิ่นดิ
หนาลึก
มาขาดเดือน
เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
จาก57,000ครับ
57,000นะครับพี่น้อง สูง150บวกนะครับ ใหญ่คักนะครับท้องไหมครับพ่อ
ก็หาเดือน
ท้อง5 เดือนนะครับท้องตัวใดครับเนี่ย
ห้องพุ่มโตไหม
อ๋อทับโตนะครับ
พอได้ฟัง
โอ้เป็นเลือดร้อยป่ะครับหรือลูก
ครับเลือดร้อยครับ
พอเลือดร้อยนะครับ
โอ้ว่าเบอร์นี่ว่าต้องห่วงหรอก
ครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับพ่อ 081
081-053-5715 ครับ
ครับผมห้อยยังครับ
หอยออดครับ
ห้อยออดนะครับ
หอยออดเมืองสวง
เมืองสวงนะครับนี่ใกล้ๆเฮานี่แหละนะครับพี่น้อง
นี่ว่าชาติเตย ไม่ซื้ออยู่
นี่นะครับ
โอ้ยพอผมว่ามันเพิ่มตัวนี้นะเลย บอกขายไหม
งามนะครับท้ายบักใหญ่ครับ
เข้าเลยเราบอกมันขาย
ไปเบิ่งข้างในอีกนะพี่น้อง
ขายบ่ได้
เบิ่งแม่ลูกนะครับพี่น้อง ผู้ใดหาซื้อกันแนะนำช่วงนี้นะพี่น้อง ราคาก็ถือว่าขยับขึ้นนะครับพี่น้องตามความงามนะครับอันนี้แม่ลูกไส้ใหญ่ๆนะครับ160ได้นะครับนี่แม่นี่ ใหญ่คักนะครับ โอ้ เล็บแข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับใหญ่เลยนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับลูกตัวแม่นะครับนี่ ผ้า สะอ่อนนะครับลูกหนาคักนะครับ แม่ก็ตัวใหญ่ อึ๊บ ผมมียางอ้อมมาข้างหลังครับพี่น้อง เบิ่งแม่ลูกใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ย้อนแสงยักน้อยครับลูกตัวแม่นะครับ แม่บักใหญ่นะครับพี่น้อง150 60ได้นะครับเนี่ยจักบาทครับ
59,000ครับ
59,000นะครับพี่น้อง
ราคาต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับโอ้แม่บัก
แม่ก็ได้แยกก็แยกลูกก็แยกครับ
160 ได้ โอ้แยกก็ได้นะครับ ลูกเท่าไหร่ครับแยก
ลูก29ครับ
29นะครับ 29,000
แม่ 35,000
แม่ 35,000โอ้
ครับ แม่ทับเราได้เดือนหนึ่ง
แม่ทับได้เดือนหนึ่งแล้วนะพี่น้อง ย้อนแสงยักน้อยนะครับ นี่นะครับ แม่ตัวบักใหญ่นะพี่น้อง160ตรงมีแหละนะครับ เบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับพี่น้อง ขอเบอร์โทรเลยครับ
083
083
778
778
0046
0046ห้อยยังครับ
แดงครับ
ห้อยแจง
แดง
แดงนะครับ ขอบคุณครับ โอ้แม่นี่ก็ งามนะครับเนี่ย นะครับ โอ้หัวหลายคักนะครับพี่น้อง จักสิไปทางใด เดี๋ยวหามาเบิ่งหน่อยๆนะพี่น้อง โอ้ <laughs> สวัสดีครับพ่อนี่นะครับมาเบิ่งแดงหน่อยนะครับรุ่นยานม จักบาทครับพ่อจังสิ 12,000นะครับ นี่นะครับว่ายานมนะครับพี่น้อง 7-8 เดือน กำลังเอาไปเลี้ยงนี่สบายเลยนะครับนี่ บ่ลั่งบ่หยังแล้วนะครับ มีเบอร์โทรบ่ครับพ่อ
นี่ครับผม 080
080
747
747
5908
5908 นะครับ ห้อยหยังครับพ่อ
พอรักครับ
พอรัตนะครับ
พอรักพอรัก
พอรักนะครับ
ครับยโสธร
ยโสธรนะครับ เป็นยังไงครับพ่อราคาช่วงนี้
โอ้อ่อนแห้งครับอ่อนแห้ง
โอ้
ราคาอ่อนอ่อนอ่อน
คนซื้อเป็นยังไงครับหลายบ่ครับ
คนซื้อกับบ่ค่อยอยากมีปานใด
ครับ
แต่ว่าผู้น้อยพอได้ขายอยู่ครับ
อ๋อ
ราคาก็อ่อน
อ่อนลงแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง 25,000 นะครับเนี่ย ตัวบักใหญ่นะครับนี่150กว่านะครับ
มันจะอยู่ได้
กระดูกแข้งขาดีนะครับ
ประเทศไทยมันจะอยู่ได้อยู่บ่
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง จักบาทครับอ้ายจังซี่
ผมว่าจะขายที่คู่กันมัน103,000ครับ
103,000นะครับ ตัวนี้กับตัวใหญ่นี่บ่ครับ
ว่าครับตัวนี้
อ๋อนี่เลขคู่กันเลยให้เบิ่งตัวคู่กันนะครับ 103,000นะครับ สูง150กว่าได้นะครับพี่ หนาใหญ่นะครับตัวผู้ สูงยาวดีนะครับ สะออนนะพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ซ้ำๆกันเลยนะพี่น้องเนี่ย แน่นๆเลยนะครับ ฝากเบอร์โทรเลยครับอ้าย
จำไม่ได้ครับ
โอ้ สิได้ขายในตลาดนี่แหละเนาะ
ครับ
ตัวผู้บ่แม่นหยังครับผม ราคาเป็นยังไงครับอ้ายช่วงนี้
ก็อยากลงอยู่ครับ
ราคาลง
ช่วงแม่นครับ
คนซื้อเป็นยังไงครับหลายบ่
คนซื้อมันก็บ่ค่อยหลายหรอกครับคนบ่มีเวียดนามก็บ่ได้ขายครับ
อ๋อส่วนมาก
ครับมันส่วนมากกัน
หลักๆขายให้เวียดนามเลย
เวียดนามครับ
เป็นงัวเนื้ออย่างเดียว
หัวเนื้อครับ
อ๋อ แสดงว่าช่วงนี้ก็ผู้ใดมีงัวเนื้อก็พอได้ขาย
ก็พอได้ขายครับ
ครับ ถือว่าคนไทยก็ยังนิ่งอยู่นะครับพี่น้อง
ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่
คนซื้อเลี้ยงถือว่ายังเศรษฐกิจบ่ดีนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ราคาแต่ละนัดนี่ขึ้นลงหลายบ่ครับต่างกันหลายบ่
มันก็เป็นบางนัดครับ มันก็เป็นบางนัดอยู่ ขึ้นลงก็ได้
ครับ
ก็บางนัดก็ขึ้นบางนัดก็ลง
ครับ
ก็เอาเป็นหลักบ่ได้
อ๋อต้องติดตามตลอด
ครับติดตามตลอด
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้แม่ลูกของไผครับนี่
บ่รู้ครับ
นะครับเท่าใดครับ
52,000ครับ
52,000ครับพี่น้องท้องบ่ครับ
ท้องเข้า5 เดือนแล้วครับ
ท้อง5 เดือนแล้วนะครับท้องแรกหรือท้องไหนครับ
ท้องแรกครับ
ท้องแรกนะครับพี่น้อง
จงอางไฟ
ท้องจงอางไฟนะครับสูงนะครับสูง150 กว่า
สูง 160ครับ
160นะครับใหญ่คักนะครับนี่อ๋อนี่นะครับผสมพ่อนี่นะครับพี่น้องโอ้ถ่ายอย่างดีเลยนะพี่น้องหางว่าไงสูงยาวนะครับโอ้โหฝากเบอร์โทรเลยครับพ่อ
065
065
084
084
4832
4832นะครับห้อยยังครับพ่อ
ห้อยออดปทุมรัฐครับ
ห้อยออดปทุมรัฐนะครับนี่โอ้งัวเชื่องนะครับพี่น้อง
หูครับรูปใดใบเดิม
โหเป็นตาเลี้ยงนะครับพี่น้อง